สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับ วันนี้พบกันเป็น EP ที่ 36 นะครับเนาะ วันนี้ผมได้นำพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางนะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆเป็น จำนวนทั้งหมด 30 รายการนะครับผมหากพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจอยากเช่าบูชานะครับผมสามารถแอดไลน์มาที่ไลน์แอด174OIPTQ นะครับผมมาจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรายการที่1นะครับรายการที่1นี้จะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับผมนี่นะครับรายการที่1นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา450 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา450 บาทจัดส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจอยากเช่าบูชานะครับผมสามารถทักไลน์มาได้เลยนะครับผมในไลน์แอด174OIPTQ นะครับผมจะชื่อเป็นวัตถุมงคล4ทิศเหมือนชื่อช่องเลยนะครับ หรือว่าอยากโทรสอบถามภาพเพิ่มเติมนะครับผมสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับผมทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมจัดส่งพัสดุให้ทุกวันเลยนะครับผมพี่ๆจะได้รับภาพภายใน 2-3 วันทำการของไปรษณีย์นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่2นะครับรายการที่2นี้จะเป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยนะครับผมนี่นะครับพี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับรายการที่2นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 1,000 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 1,000 บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจก่อนได้เลยนะครับผมหากดูในคลิปแล้วอยากชมภาพเพิ่มเติมนะครับผมทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมรับประกันเลยนะครับผมว่าพี่ๆจะได้รับพระแล้วก็เครื่องรางนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม 100% เลยนะครับนี่นะครับผมทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะนี่นะครับผมรายการที่2นะครับกะลาแกะหลวงพ่อน้อยนะครับนี่นะครับด้านหลังจะเป็นการแกะสลักยันนะครับผมนี่นะครับอักษรของหลวงพ่อน้อยนะครับนี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับผมรายการที่2นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่3นะครับผมรายการที่3นี่จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับผมพระสมเด็จนะครับเนาะจะอยู่ในกรอบบุญนาคนะครับผมเป็นเลี่ยมบุญนาคนะครับผมนี่นะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 1,200 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 1,200 บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจก่อนได้เลยนะครับ หากสงสัยอยากสอบถามขอภาพเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับผมใน LINE แอด 174OIPTQ นะครับผมจะชื่อว่าวัตถุมงคล4ทิศเหมือนชื่อช่อง YouTube นี้เลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นรายการที่3นะครับเนาะด้านหลังก็จะมี แกะสลักคำว่าบุญนาคนะครับผมเป็นกรอบบุญนาคนะครับเนาะนี่นะครับ เป็นเลี่ยมเปิดผิวด้านหน้านะครับพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับเนาะ สวยเดิมเลยนะครับผมพระสมเด็จนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่4นะครับผมรายการที่4นี้จะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่นะครับเป็นงาแกะนะครับสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับเนาะจะอยู่ในเลี่ยมเงินลงยาแบบนี้เลยนะครับรายการที่4นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 3,000 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 3,000 บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจอยากสอบถามขอภาพเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสามารถติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรสายตรงมาที่เบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นเลี่ยมลงยา มีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับเนาะ สวยมากเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เก่าเดิมมากเลยนะครับพี่ๆเป็นงาแกะนะครับเนาะรายการนี้นะครับ นี่นะครับสวยมากเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่5นะครับผมรายการที่5นี้จะเป็น เหรียญหล่อโบราณนะครับเป็นของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเนาะนี่นะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับรายการที่5นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาแบ่งปันนะครับผมที่800 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา800 บาทจะส่งฟรีนะครับนี่นะครับผมพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมถ้าหากพี่ๆเลือก ซื้อเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม รบกวนนะครับผมพี่ๆรับสายของไปรษณีย์ด้วยนะครับผมไม่งั้นไปรษณีย์ไม่สามารถไปจัดส่งพระให้พี่ๆได้นะครับผมนี่นะครับรบกวนด้วยนะครับผม พอดีว่ามีพี่ๆหลายท่านที่สั่งไปนะครับผมไม่ได้รับสายทางไปรษณีย์นะครับเนาะนี่ครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามช่องวัตถุมงคล4ทิศนี้โดยตลอดมานะครับ นี่นะครับผมจนเดินทางมาใน EP ที่ 36 แล้วนะครับเนาะต่อมานะผมเป็นรายการที่6นะครับรายการที่6นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผมรายการที่6นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา500 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา500 บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจอยากเช่าบูชานะครับผม สามารถติดต่อสอบถามที่ผมได้เลยนะครับผมช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมใน LINE แอดนะครับเนาะ174OIPTQ นะครับผมหรือว่าโทรสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ นี่นะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผม ทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆต่อมานะครับผมเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7นี้จะเป็นพระชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับเนาะรายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้นะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับผมสามารถขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมยินดีตอบพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับผม พระชัยวัฒน์นะครับนี่นะครับผมจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูรายละเอียดขององค์พระทุกมุมเลยนะครับเพื่อให้พี่ๆได้พิจารณากันนะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่7นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 8 นี้จะเป็นพระสมเด็จหยกนะครับผมนี่นะครับอันนี้จะมีแปะทองแบบนี้เลยนะครับผมตรงตัวฐานเนาะครับเนาะนี่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีลงรักปิดทองนะครับผมนี่นะครับผมรายการที่ 8 นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 800 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 800 บาทจะส่งฟรีนะครับ พระสมเด็จหยกนะครับเนาะนี่นะครับผม สวยมากเลยนะครับพี่ๆต้องมีเก็บสะสมไว้นะครับผมพระสมเด็จหยกนะครับเนาะ รายการที่ 8 นี้นะครับสวยเดิมเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 9 นะครับผม รายการที่ 9 นี่จะเป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับพี่ๆลองชมกันได้เลยนะครับด้านหลังก็จะมีตะกรุดทองฝังอยู่1ดอกนะครับเนาะรายการนี้นะครับผมรายการที่ 9 นะครับผมขอเปิดที่ราคา 700 บาทจะส่งฟรีเหมือนกันนะครับผมเปิดที่ราคา 700 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผม หากชมแล้วชอบใจสามารถติดต่อขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเนาะนี่นะครับผมรายการที่ 9 นะครับกะลาแกะหลวงพ่อน้อยนะครับผมนี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับผมด้านหลังก็จะมีตะกรุดทองฝังอยู่1ดอกนะครับเนาะ พี่ๆท่านใดได้ไปแล้วสามารถนำไปเลี่ยมห้อยบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับผมสวยมากเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่ 9 นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 10 นะครับ รายการที่ 10 นี้จะเป็นเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อ กลั่นนะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับเนาะอันนี้จะเป็นหน้ากากทองนะครับผมเนื้อเงินนะครับเนาะรายการที่ 10 นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาแบ่งปันนะครับผม 5,500 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 5,500 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถคุยราคากันได้นะครับผมแล้วก็สามารถทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับผมใน LINE @174oiptq นะครับผมหรือว่าจะโทรมาหาผมโดยสายตรงเลยนะครับผมในเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ พี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผมนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับผม เป็นเนื้อเงินนะครับเนาะหน้ากากทองคำนะครับนี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับ รายการที่ 10 นี้นะครับผม นี่นะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนี่ผมมีแค่2องค์เท่านั้นนะครับก็จะมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมเป็น เหรียญนะครับพระราชทานเพลิงหลวงปู่ปุณวัดกลางบางแก้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับผมเป็นเงินลงยาด้วยนะครับ นี่นะครับพี่ๆรายการที่ 11 นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 5,500 บาทเหมือนกันนะครับผมเปิดที่ราคา 5,500 บาทเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หากพี่ๆได้ชอบใจทั้ง2เหรียญนะครับ สามารถทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมแล้วก็คุยราคากันก่อนได้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมเหรียญพระราชทานเพลิงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 12 นะครับผมรายการที่ 12 นี้จะเป็นกะลาแกะเหมือนกันนะครับผมหลวงพ่อน้อยเหมือนกันนะครับเนาะแต่อันนี้จะอยู่ในซุ้มเงินแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ 12 นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 2,500 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 2,500 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆนี่นะครับลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผม ราหูอมจันทร์กะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับนี่นะครับหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับเนาะ นี่นะครับพี่ๆสามารถทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับอันนี้เวลาลงกล้องนะครับผมก็จะมี สีเพี้ยนไปนะครับแต่องค์จริงๆนี่สวยมากนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเนาะเวลาลงกล้องส่องพระก็จะสีเพี้ยนเป็นธรรมดานะครับผมเพราะว่าแสงไฟเข้าในกล้องนะครับเนาะด้านหลังก็จะมีลายลักษณ์อักษรการแกะสลักของหลวงพ่อน้อยนะครับนี่นะครับจะอยู่ในซุ้มเงินแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสายเครื่องรางหรือว่าสายกะลาแกะนะครับรายการนี้ไม่ควรพลาดนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นเครื่องรางนะครับผมเครื่องรางหลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับพี่ๆลองชมกันได้เลยนะครับรายการที่ 13 นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 1,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 1,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดชอบใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนี่นะครับทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแล้วก็ผมจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับเนาะนี่นะครับพี่ๆไม่ต้องออกค่าส่งเพิ่มเลยนะครับผมไม่ต้องออกเลยนะครับผมเป็นคนออกให้นะครับเนาะแต่ถ้าหากว่าไปรษณีย์ไปจัดส่งให้พี่ๆแล้วนะครับผมรบกวนพี่ๆรับสายทางไปรษณีย์ด้วยนะครับเนาะไม่งั้นทางไปรษณีย์ไม่สามารถนำจ่ายพระเครื่องให้พี่ได้นะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับเครื่องรางหลวงพ่อปานนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 14 นะครับผมรายการที่ 14 นี้จะเป็นพระ 25 ศตวรรษนะครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผม สวยมากเลยนะครับองค์นี้นะครับรายการที่ 14 นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะนี่นะครับผม พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับนี่นะครับ สวยมากเลยนะครับผม พระ 25 ศตวรรษนี้นะครับเนาะ ประวัติคร่าวๆก็จะเป็นพระที่มีการปลุกเสกพิธีใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนี่นะครับมีเกจิคณาจารย์หลากหลายท่านนะครับผมมาปลุกเสกในวาระเดียวนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 15 นะครับ รายการที่ 15 นี้จะเป็นพระร่วงลางปืนนะครับเนาะพระร่วงลางปืนนะครับรายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 2,500 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 2,500 บาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผมองค์นี้สวยมากเลยนะครับพระร่วงลางปืนนะครับผมนี่นะครับ ลองชมกันให้ชอบใจก่อนได้เลยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมได้ใน LINE @174oiptq นะครับเนาะหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 0903251096 นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ชื่อ LINE ก็จะเป็นชื่อช่องของวัตถุมงคล4ทิศเลยนะครับเนาะ เบอร์โทรก็สามารถแอดไลน์มาได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้จะเป็นไลน์ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมก็สะดวกตอบพี่ๆทุกๆ 24 ชั่วโมงเลยนะครับเนาะนี่นะครับพี่ๆสามารถโทรมาหรือว่าทักมาได้ตลอดเลยนะครับ นี่เป็นรายการที่ 15 นะครับเนาะ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 16 นะครับ รายการที่ 16 นี้นะครับผม จะเป็นพระพุทโธน้อยหลวงพ่อสังวาลนะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมรายการที่ 16 นี้นะครับ ผมขอเปิดที่ราคา 600 บาทจะส่งฟรีนะครับ ผมเปิดที่ราคา 600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมกันได้ใน LINE @174oiptq นะครับผมหรือว่าจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเนาะนี่นะครับผม รายการที่ 16 นี้นะครับ สวยมากเลยนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 17 นะครับผมรายการที่ 17 นี้จะเป็นพระชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมนะครับผมนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผมพระชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับเนาะ นี่นะครับ EP นี้จะมี 2 องค์นะครับเนาะสภาพก็จะสวยเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะนี่นะครับหากพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับผมใน LINE @174oiptq นะครับเนาะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นเครื่องรางนะครับผมรายการที่ 18 นะครับ รายการนี้นะครับผมจะเป็นหนุมานหลวงพ่อสุนนะครับผมอันนี้จะเป็น ไม้แกะนะครับเนาะนี่นะครับผมเป็นหนุมานไม้แกะหลวงพ่อสุนนะครับพิมพ์พนมมือแบบนี้เลยนะครับผมใต้ฐานก็จะมีรอยจานหลวงพ่อนะครับผมแกะสลักไว้เหมือนกันนะครับนี่นะครับ รายการที่ 18 นี้นะครับผมหนุมานหลวงพ่อสุนพิมพ์พนมมือนะครับผมขอเปิดที่ราคา 2,200 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 2,200 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆนี่นะครับ หนุมาน ไม้แกะหลวงพ่อสุนนะครับเนาะพิมพ์พนมมือนะครับผมนี่นะครับเครื่องรางนะครับผมของขลังนะครับผมนี่นะครับลองชมกันได้เลยนะครับสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมใน LINE @174oiptq นะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 19 นะครับ รายการที่ 19 นี้ก็จะเป็นหนุมานหลวงพ่อสุนเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นคนละพิมพ์กับรายการที่ 18 นะครับเนาะนี่นะครับ องค์นี้ก็สวยมากนะครับผมเป็นหนุมานไม้แกะเหมือนกันนะครับพอดีผมไปได้มานะครับผม3ตัวเลยนะครับผมนี่นะครับ ได้ติดมานะครับ องค์แต่ละองค์นี่สวยมากเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นไม้แกะเลยนะครับผมเก่าๆเลยนะครับรายการที่19นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 2,200 บาทจะส่งฟรีเหมือนกันนะครับผมเปิดที่ราคา 2,200 บาทจะส่งฟรีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับ นี่ครับผมมีเพียงพิมพ์ละ1องค์เท่านั้นนะครับผมได้มาแค่3ตัวจริงๆนะครับผมหนุมานแกะสลักหลวงพ่อสุนนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่20นะครับรายการที่20นี้จะเป็นลิงไม้แกะนะครับผมหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเนาะนี่นะครับ หลวงพ่อสุนจะมีอยู่2ตัวนะครับผมส่วนหลวงพ่อดิ่งจะมี1ตัวนะครับนี่นะครับรายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสายเครื่องรางหรือว่าสายหนุมานนะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะครับผม3รายการนี้นะครับ มีเพียง3รายการเท่านั้นนะครับผมพี่ผมได้มานะครับพี่ๆไม่ควรรอช้านะครับผมสวยมากเลยนะครับ ต่อมานะผมเป็นรายการที่21นะครับผมรายการที่21นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพันนะครับผมวัดบางสะพานจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่นะครับผมหลังเป็นหลังพระพุทธชินราชนะครับผมพระประจำเมืองของพิษณุโลกนะครับผมพระพุทธชินราชนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างบารมีนะครับผมนี่นะครับพี่ๆลองชมกันได้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา500 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา500 บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับปี2517นะครับเนาะเหรียญนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อพันนะครับสวยเก่าเดิมมากเลยนะครับพี่ๆสามารถสอบถามได้เลยใน LINE แอดนะครับผม 174OIPTQ นะครับผมต่อมานะผมเป็นรายการที่22นะครับรายการที่22นี้จะเป็น พระหลวงพ่อพรหมนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับนี่นะครับพี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ รายการที่22นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าเป็นสายตรงหลวงพ่อพรหมนะครับสามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับผมยินดีส่งภาพเพิ่มเติมให้นะครับผมใน LINE แอดนะครับ 174OIPTQ นะครับผมว่าจะโทรสอบถามได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่23นะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมเป็นพิมพ์เจ้าสัวซุ้มดอกพิกุลนะครับรายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา600 บาทจะส่งฟรีนะครับทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมจะส่งภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับผมถ้าพี่ๆแจ้งมาว่าสนใจรายการนั้นรายการนี้ใน EP นั้น EP นี้นะครับ EP ก่อนๆหน้านี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมบางองค์นะครับพี่ๆสามารถทักมากันได้เลยนะครับผมถ้ามีผมก็จะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 24 นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับผมพี่ๆรายการที่ 24 นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 500 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 500 บาทจะส่งฟรีนะครับ สวยเดิมเลยนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผม นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับสวยเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมที่ LINE แอดได้เลยนะครับผมยินดีนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 25 นะครับรายการที่ 25 นี่จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับรายการที่ 25 นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 550 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 550 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมสามารถสอบถามที่ผมได้เลยนะครับวันนี้จะมีรายการเยอะนะครับผมก็30 รายการนะครับผมจะไปไวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่ 25 นะครับเนาะรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สวยเดิมเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 26 นะครับขออภัยด้วยนะครับผมพอดีกล้องสั่นนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญสมเด็จพุทธคาจารย์โตพรหมรังสีนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ พี่ๆลองชมกันได้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 550 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 550 บาทจัดส่งฟรีนะครับสำหรับเหรียญพุทธคาจารย์โตพรหมรังสีนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ นี่นะครับสวยมากเลยนะครับผม หลังยัน5นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามที่ผมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 27 นะครับรายการที่ 27 นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับเนาะรายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา 750 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา 750 บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสายหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการนี้ลองพิจารณาดูก่อนได้นะครับผมสวยมากเลยนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนาะ รายการที่ 27 นี้นะครับลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 27 นะครับรายการที่ 27 นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับเนาะนี่นะครับพี่ๆลองดูได้เลยนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับพี่ๆท่านใดทราบก็สามารถพิมพ์มาบอกผมได้เลยนะครับผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับองค์นี้จะมี เป็นองค์สีทองนะครับเนาะนี่นะครับลองชมกันได้เลยนะครับสวยมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ รายการที่ 28 นี้นะครับ ผมขอเปิดที่ราคา 900 บาทจะส่งฟรีนะครับ ผมเปิดที่ราคา 900 บาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 29 นะครับตอนนี้จะเหลืออีก 2 รายการนะครับเนาะรายการที่ 29 นี้จะเป็น แม่นางกวักหล่อโบราณหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับผมรายการที่ 29 นี้นะครับ ผมขอเปิดที่ราคา 800 บาทจะส่งฟรีนะครับ ผมเปิดที่ราคา 800 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมสามารถ ชมกันก่อนได้เลยนะครับ ผมทุกรายการนะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะนี่นะครับ ลองดูกันได้ให้ชอบใจได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ ผมรายการที่ 29 นี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ ผมรายการที่ 30 นะครับ รายการนี้นะครับ ผมจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเหรียญอะไรนะครับ ผมแต่เท่าที่ผมทราบนะครับ ผมก็น่าจะเรียกว่าเหรียญปลักกดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ รายการนี้นะครับ ผมรายการสุดท้ายของวันนี้รายการที่ 30 นะครับเนาะผมขอเปิดที่ราคา 800 บาทจะส่งฟรีนะครับ ผมเปิดที่ราคา 800 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับ ผมหรือว่าถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับเนาะหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจสนใจอยากเช่าบูชานะครับ ผมสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยที่ LINE @174oiptq นะครับผมหรือจะโทรมาที่เบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคลสีทิศขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ